ไทยไฟท์กันบ้างครับไทยไฟท์สมุยที่ช่องสามเราจะถ่ายทอดสดในวันเสาร์นี้นะครับนอกจากบรรดานักชกไทยไฟท์ทั้งสุดสาครแสนชัยเต็งหนึ่งที่อยู่กันพร้อมหน้าแล้วนะครับไฟท์นี้ยังเป็นการเปิดตัวพิธีกรคู่ใหม่ของไทยไฟท์ก็มีเป็กเปรมณัชกับเดี่ยวสุริยนต์ที่จะจับคู่กันนั่นเองครับ ในกองถ่ายละครเรื่องดวงใจพิสุทธิ์ของช่องสามยามว่างของหนุ่มเป็กหลังจากการถ่ายละครก็ยังเปิดดูคลิปไทยไฟท์เพื่อเตรียมตัวสำหรับการทำหน้าที่พิธีกรในศึกไทยไฟท์สมุยอย่างเต็มที่ครับโดยเป็กยอมรับว่าแม้จะเคยผ่านการเป็นพิธีกรในไทยไฟท์ย่าโมมาแล้วแต่ก็ยังตื่นเต้นไม่หายครับพร้อมยังฝากข้อความถึงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ที่จะทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันเป็นครั้งแรกสำหรับ สองคนนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกสำหรับพิธีกรไทยไฟท์ของ เดี่ยวสุริยนต์ อีกด้วยนะครับเราไปฟังเสียงของเป็กเปรมณัชกันสักหน่อยครับ
พี่เดี่ยวครับไทยไฟท์ที่สมุยนะฮะเตรียมไว้เลยครับ ครีมกันแดดครับพี่เดี่ยวร้อนแน่ครับตอนนี้เดือนเมษายนอากาศขนาดนี้จะเตรียมอะไรแล้วครับพี่เดี่ยวผมก็เตรียมไปฉะนั้นถ้าผมลืมฝากพี่เดี่ยวเตรียมไปด้วยครับถ้าพูดจริงๆจังๆคือผมว่าเตรียมใจไปแล้วกันเตรียมใจไปรับกับความสนุกแล้วก็ความยิ่งใหญ่แล้วก็พลังที่ คือไม่ใช่แค่พลังสองคนพลังเราสองคนเนี่ยคือเตรียมมาให้คนอื่นไม่พอหรอกเพราะว่าพอเราขึ้นอยู่บนเวทีพลังรอบๆเวทีมันส่งให้กับเราแล้วเรามีพลังขึ้นมากกว่าเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะฉะนั้นผมว่าเตรียมใจไปก็พอเพราะว่าพลังมันมาเองครับ
ครับ ไทยไฟท์วันเสาร์สุดสัปดาห์นี้นะครับไทยไฟท์สมุยช่องสามสิบสามเริ่มถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีและช่องยี่สิบแปดครับถ่ายทอดสดต่อเนื่องตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ช่วงนี้ไปต่อกันที่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ครับ